อ่าสวัสดีครับคุณมนต์ครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาเข้าดูชมสวนโมกหนูลา นะวันนี้มีทีเด็ดให้ดู นะคุณมดเดี๋ยวเดี๋ยวดูชมรากสวยที่ที่พร้อม โอ้โหโอ้โหต้นนี้ก่อน
เราแอบ เราแอบไว้หลายฝั่งครับอาจารย์
เออแอบไว้แอบไว้ไอ้ไอ้อันนี้คนละฝั่งกับที่รีวิวไปของบางบาสนะ
<laughs> ครับ
นะครับ
คุยดูได้เลยครับ
อันอันนี้ก็ขึ้นสันกลีบ
เริ่มขึ้นหมดแล้วครับ
เอ๊ะอย่างนี้จะ จะจะเป็นเก่งเล็กนะผมว่าสวยเล็กนะ คุณมดดูนะถ้าสมมติว่ามันขึ้นสันกลีบแบบนี้แล้วนะ
ครับ
พอเราไปเขียงไม้ฟอร์มขนาดนี้ก็จะสวยไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นนะ
ใช่ครับ
อันนี้ขนาดเอ่อใหญ่ ใหญ่ ขนาดขวดนม
ก็ถ้าไม้ไม้โคนขนาดเนี้ย
นมเปรี้ยว
ถ้าสร้างก็สักประมาณสามสิบเซนกำลังดีครับ
สามสิบเซนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะเนี่ยประมาณสองนิ้วสองนิ้วครึ่งครับโคนนะ
ใช่ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะต้นโน้นเหมือนกันเดี๋ยวไปดู อันนี้ไม่ไม่ไม่ดูไม่นับ ตอนนี้ไม้อย่างอื่นมองมองผมมองแต่ไม้ เอ่อทรงต้นอยู่นะครับเอารากสวยก่อนแล้วกันได้เปรียบนะคุณมดนะ
ใช่ครับ ทำรากให้ดี
ตัวนี้นะครับทำรากให้สวยนี่
ทำโคนให้ดีแล้วก็ลงดินทิ้งไว้นะครับ
ครับ
ไม่มีคำว่าขาดทุนครับผมการันตี
เออเออการันตีนะ เนี่ยเนี่ยในในลักษณะไม้แต่ละต้นต่างกันผมสังเกตไอ้กิ่งอันเนี้ยมันความเก่าแก่มันจะน้อยกว่า กิ่งกิ่งโน้น เพราะนั้นสันกลีบก็จะต่างกันเหมือนตรงนี้เป็นไม้หนุ่ม
ครับ
นะต่างนะคุณมดนะ
ครับ
ตรงนี้สันกลีบยังไม่ขึ้นนะ
ครับ
แต่ว่ามันจะได้ตรงเนี่ยกลีบเริ่มร่องรอยปรากฏ
เริ่มมาแล้วครับเนี่ย
เริ่มมา
ต้นเริ่มเป็นสัน
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่อายุด้วยสองปีสามปีต้นโน้นก็สวยนะครับคุณมดนะเข้าไปไม่ถึงเนาะ
ครับ เข้าได้ครับอาจารย์
เข้าไปไม่ถึงนะครับต้นโน้น
เนี่ย
เอามาดูอีกต้นนี้นะครับต้นนี้ อย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยดูมือ นะครับอุ้งมือ นะครับอุ้งมือเลยในในลักษณะนี้สันกลีบนะ นะสันมันเป็นมันกลีบขึ้นขึ้นมันได้เปรียบผมผมสันนิษฐานว่าที่มันขึ้นกลีบขึ้นรอนเนี่ยคุณมด
ครับ
มันก็จะดึงมันเป็นเป็นท่อน้ำท่ออาหารของมันฮะขึ้นขึ้นลำต้นไปปรุง
ใช่ใช่ ใช่
ปรุงเสร็จแล้วมันก็เออคือมันเดินทางบ่อยๆอ่ะ
และและยิ่งและยิ่งกิ่งไหนถ้าเกิดเราสมมติว่ากิ่งนี้นะครับ
นะ
ถ้าเกิดเรามีกิ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ระหว่างที่เราเลี้ยงกิ่งหนึ่งให้ใหญ่อ่ะไอ้กีบเนี้ยก็จะใหญ่ขึ้นอีกเยอะ
ครับ อ๋อมันจะใหญ่ขึ้นเพราะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มันมันเป็นเส้นทางสายไหมฮะส่งน้ำส่งอาหาร
ใช่ครับ
อ่าเป็นทางไปนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นไป เป็นอย่างนั้นจริงๆครับสันนิษฐานแล้วถ้ามีถ้ามีกิ่งยิ่งโต
ยิ่งโตครับ
โอ้นะ
ผมเคยเห็นของบ้านท่านหนึ่งเขาสร้างอ่ะ แบบว่าเนี่ยทีแรกเล็กๆเนี้ยพอเลี้ยงกิ่งออกมาทีนี้สันเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยอะครับ
นะครับนั่นเพราะฉะนั้นให้ให้ทุกท่านได้ตั้งข้อสังเกต
ครับ
ให้เห็นให้ได้ดูว่าเวลาท่านไปเลี้ยงอ่ะท่านจะต้องสร้างแบบไหนนะครับ
ครับ
เอามาดูครับคุณมดไอ้ตรงที่เรา เดี๋ยวให้คุณมดไปดูนะพาไปดูตรงที่ไอ้เราทำคลิป
ลากเกเร
ลากเกเรไว้เป็นยังไงบ้าง อ่ามีนี่หลายต้นนะครับทั้งหมดทำทำไปหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ทำหมดแล้วครับ
ไอ้นี่ทำไมมันโตจังไง
ใบใหญ่ไงอาจารย์โตใครก็เพื่อนเลย
โอ้โหเนี่ยโตท่วมหัวเลยครับ
มีอยู่สามต้นตรงนี้อาจารย์
โหบึ้มเลยครับเนี่ย โอ้โหดูราก แบบนี้โตเร็ว อย่างนี้โตเร็วนะ
ครับ
ได้ได้ที่ได้ทางแน่นอนเลย นะต้นนี้โอ้โห เอ๊ะ
นู่นต้น
พันพันเดียวกันบ้างทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นพันธุ์ใบใหญ่อะครับ
ใบใหญ่ใบเล็กอันนี้ใบเล็ก
ใบเล็กครับ
อันนี้กลุ่มใบเล็กไอ้ไหนที่เราทำวันนั้นมาดูที่
วันนั้นนะครับ
ครับ
เนี่ยต้นพวกนี้มังที่เกเรหนักๆเลยครับ
ต้นต้นไหนวะต้นนี้หรือต้นนี้เนี่ยสองต้นนี้แหละ
สองต้นนี้แหละครับ
อ่าเดี๋ยวดูที่ นะอัพให้ทุกท่านได้ดูเลย เอ่อบางท่านถามมาคุณมดว่าจะกี่เดือนทำจัดรากครั้งที่สองจากครั้งที่หนึ่ง
นี่ครับ เป็นไงครับ
เราเราต้องดูเรื่อยๆกันแล้วกันนะ
ใช่ เนี่ยเป็นไงอาจารย์
โอ้โหสวยเลย
จากวันนั้นเละ
เอ่อวันนั้นที่เละๆนะครับเนี่ย
ๆใช่
เนี่ยครับเนี่ยที่เละๆที่มาจัดกันนะถ่ายทริปไปวันไหนไม่รู้แหละช่วงต้นต้นเดือน
ครับ
นะครับนี่ต้นหนึ่งผมจำได้ แล้วเราก็ย้ายมาอีกต้นหนึ่ง
เนี่ยครับพวกเนี้ยครับ
นะเราย้ายมาตรงนี้นะครับ อันนี้กันกัน กัน หญ้า ขึ้นโอ้โหต้นนี้สวยครับ
<laughs>
โอ้โหนี่สวยเลยครับแบบนี้ นะ โหอย่างนี้รอขึ้นสันครับสันเป็นกลีบกลีบกลีบเป็นอีกเรื่องหนึ่งเริ่มมาแล้วเนี่ย
เริ่มมาแล้วนะอาจารย์เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาเล็กๆ
นะอีกฝนหนึ่งขึ้นแน่นอน
อีกฝนหนึ่งน่าจะรู้เรื่องครับ
นะเนี่ยเนี่ยตาเนี่ยเล่นตานี้ได้เลยเนี่ยตาคู่นี้
วันนั้นเราทำกันไม่สวยนะอาจารย์
นะครับ เออไม่สวย
วันนี้แปลงร่างหมดแล้ว
เออแปลงร่างแล้วหลังจากนั้นเรามาคอยดูแลใช่ไหม
ก็ต้องคอยมาควบคุมเขา
เออคอยดู
คอยคอยมาดูว่ารากเส้นไหนจะใหญ่กว่ากันแล้วก็บางทีถ้ามันมีรากที่โตมาสวยรากเส้นไหนมุดเราก็ต้องคอยมาคัดมาตัดเขาอะครับ
อ่า เออมาคัดมาตัดออกก็ต้องดูแลไม่ใช่จัดแล้วจัดเลย
แต่คือครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเป็นงานสบายแล้ว มันไม่ใช่
เออก็สบายขึ้นสบายขึ้น
มันไม่ใช่งานเละเทะเหมือนรอบแรกอะ
เละเทะเหมือนรอบแรก
ใช่
อ่าถ้าสมมุติว่ากิ่งนี้ เราไม่เอากิ่งนี้เราเอากิ่งนี้ก็ได้
เรา ได้ลากลากครับ
เออเราเออโทษทีลากลากลากนี้ก็ได้นะครับ
ได้ครับ ใช่
เพราะน้ำมันอยู่ที่เรา
เนี่ยเขาก็จะออกเพิ่มนะครับ
เราก็มาสร้างสรรค์
เนี่ยเขาจะแตกใหม่หมดเลย
อย่างนี้อย่างนี้เราก็เอาออกใช่ไหม
พวกนั้นต้องเอาออกครับ
เนี่ยอย่าให้เขาขึ้นมาเล็กๆเงี้ย
ถ้าถ้าเราอยากให้เขาขึ้นสันเร็วๆนะ ผมจะบอกให้หน่อยนะครับอาจารย์
เออเออบอกบอกนะมีเทคนิคอีกนะ
เนี่ย รากเขาเส้นหนึ่งเงี้ยนะ
ครับ
สมมติเนี่ยเป็นรากเขาเส้นหนึ่ง ถ้าเราอยากให้เขาขึ้นสันเร็วๆอ่ะไอ้รากฝอยเนี่ยจากตรงตรงนี้เป็นโคนเนี่ยเราต้องขัดรากฝอยตรงนี้ทิ้งให้หมดเลยแล้วมาเหลือให้เป็นรากปลายๆเขาไว้แล้วเขาจะดึงขึ้นมาขึ้นสันเร็ว
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อก็จะไปสัน
ถ้าถ้าเราไปปล่อยรากฝอยเขาไว้ตรงนี้เยอะๆรากฝอยตรงนี้เขาจะโตเขาจะไม่ค่อยขึ้นสัน
อืม โอ้ ครับมันยิ่ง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 ตัดช่วยเขา เขาก็จะวิ่งปูดส่งขึ้นข้างบนเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอเคจำไว้นะครับเอาละครับพามาอัปเดตแล้วคุณมดเอาสักสองต้นสามต้นพอ
เนี่ย ดูได้หมดครับดูให้ให้
ฝั่งโน้นเป็นอะไรครับเป็น
นี่นี่นี่ใบใหญ่เหมือนกันครับอาจารย์
โอ้โหเดี๋ยวไปดู ใบใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับใบใหญ่
อันนี้ใบใหญ่
ใบใหญ่มีอยู่สามสี่ต้นครับตรงเนี้ย
โอ้ยใบใหญ่นะครับเนี่ย นะครับ เอ่อท่านที่จองไว้เนี่ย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 ใครจองไว้มั่งเดี๋ยวผมก็คงต้องจองเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเนี่ยอันนี้จัดไป
จัดหมดแล้วครับ
คราวที่แล้ว
ครับ
โอ้นี่ข้างล่างมันมีรากอยู่รากกิ่งอยู่นี่
มีครับไม่ หมกอยู่ครับ
นี่นี่รากกิ่งอยู่ล่างนี่ครับ
<laughs>
อ๋อมองไม่เห็นนะลืมถ่ายให้ดู นี่นี่นี่ครับ
แตกใหม่ครับ
อันนี้แตกใหม่ก็ต้องคัดออก
ครับ
ถ้าเราไม่ต้องการนี่อยู่นี่ครับ นะรากกิ่งอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้น นะเดี๋ยวท่านก็มา
เนี่ยครับ
ใครมาเยี่ยมชมได้ยิ่งดี
เนี่ยครับที่เราทำกันไว้เนี่ยครับอาจารย์
โอ้ยนี่ อันนี้แจ่มเลย
จากวันนั้น
แจ่มเลย
ที่เกเรเกเรเละเทะเละเทะ
เออเละเทะมาคราวที่แล้วนะครับเราจัดก็ทำให้วงการพลิกเลยนะครับผมก็ไปจัดใหม่หมดเลย
เนี่ย
ประมาณยี่สิบต้นของผมอ่ามีเยอะอยู่นะไล่ไปไล่มาคุณมด นะหลายท่านนะโฮรีบไปทำใหญ่เลย นะรอดตายครับผมรอดตายแล้ว
เยอะครับ
เออคุณมดครับในส่วนของโมกหนูลามันดีผิดพลาดไปเราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้
แก้ไขได้ทุกอย่างครับ
แก้ไขได้นะครับ
เนี่ยครับเป็นใบใหญ่เหมือนกันครับอาจารย์
เนี่ยใบใหญ่จะดีเนาะ
เนี่ยครับดูมันโตใครกับเพื่อนเลย
โอ้โห
เนี่ย
นะโตกว่าใครเลยเนี่ย
เนี่ยไม้อายุปีกว่าเนี่ยสันบางต้นก็เริ่มมาแล้วครับ
โอ้โหนะผม
เนี่ยดูโคนครับเนี่ยอาจารย์ต้องดูฝั่งนี้ครับ
เนี่ยเนี่ยจองไว้เลยนะครับ
เนี่ยอาจารย์ดูฝั่งนี้สวย
นะ
ก็สวยสองฝั่งนะครับดูนะครับเนี่ย
พูดถึงอะ เนี่ย
เนี่ยเป็นใบใหญ่เนี่ยดูอย่างได้ชัดเลยครับ
ใบใหญ่ชัดเจนเลย
ใช่ครับ
ถ้าใบเล็กกันลงมาเราก็จะรู้เลยเน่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 
ใช่
ไอ้ที่เราทำวันนั้นก็ทำอยู่ต้นนี้ก็ทำ
ใช่ครับ
นะก็ก็น่าจะสวยแล้วแหละน่าสวยอยู่นะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยไม่เปิดแล้วกัน นี่นี่ใบกันนะใบติด
ครับเนี่ยใบแกนแกนใบเล็ก
อันอันนี้โมกลาใบใหญ่นะโมกหนูลาใบใหญ่
ๆใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นสันล่างเนี้ยโอ้โหคนละคนละเรื่องเลย
เริ่มขึ้นแล้วนะอาจารย์เนี่ย
เออ
เนี่ยพอระหว่างช่องเว้นรากเนี่ยเริ่มเว้าแล้วตรงที่มีเส้นรากเริ่มเริ่มมีสันขึ้น
ใช่ใช่
ผมว่าสัก
เขาส่ง ส่งส่งอาหาร
ฝน ฝนสองฝนเนี่ยน่ารู้เรื่องครับตรงเนี้ย
นะรู้เรื่องแน่นอนนะครับเพราะนั้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นหมดแล้วอาจารย์ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเว้าเริ่มขึ้นหมดแล้วครับ
ขึ้นหมดแล้ว
แหมวันนี้เปิดแล้วสบายใจเลยครับอาจารย์
เออสบายใจนะครับไม่หลอนแล้วนะ
<laughs> วันนั้นเปิดแล้วเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยต้องทำไง ผมผมก็เหนื่อยเลยพอผมไปเจอผมร้องโอ้โหตกใจเลยนะครับนอนไม่หลับเลย แต่ผมก็แก้ไขหมดแล้วนะครับ จะรอดมากน้อยแค่ไหนว่าอีกเรื่องหนึ่ง
แต่นี่ทำไว้ตอนนั้นที่ก็มีกระทบหนาวก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับอาจารย์
เออนะ
เพราะว่าโมกหนูลาเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งแรงอยู่อะครับ
อันนี้ม่วงหนูติด
<laughs>
นี่หนูติดจะแค่นี้เองครับ หัวแม่มือเองครับ
เนี่ยก็ลงดินมาประมาณเกือบเกือบปีแล้วเนี่ย
ต้นต้นนั้นใหญ่นะใหญ่กว่านะฮะ เนี่ยอันต้นนี้ยังเล็กอยู่แต่ถ้าท่านชอบฟอร์มเล็กๆแบบนี้ก็สร้างไปเถอะ
ครับ เนี่ยถ้าถามว่าจะเล่นไม้จิ๋วเขียงโป้งสร้างได้เลย
เนี่ยนะนะได้เลยนะ ตาคู่นี้
เนี่ยยิ่งต้นยิ่งยิ่งต้นนี้ยิ่งแจ๋วเลยครับอาจารย์
นะครับ นะต้นไหนต้น
เนี่ยครับจะสร้างไม้ฟอร์มเล็กๆเนี่ยครับเนี่ยมีกิ่งให้เล่น
อันนี้ใบใหญ่นะเนี่ยใบใหญ่เนี่ยอ๋อกิ่งมาแล้วด้วย
เนี่ยมีกิ่ง มีกิ่งให้เล่นเลยครับ
โอ้โหนี่เอียงนี่โป้งเลย กีบมาสันมาลอนมา โอ้โหเขียงปังเลยฮะหน้าไม้หน้ารากหน้านี้
ใช่ครับ
นะครับเนี่ย
แต่แหมผมยังไม่อยาก
อ่าใครสนใจก็ทักมาทางคุณมดนะผมไม่มีนะ
<laughs>
ผมก็สร้างเหมือนกันครับผมก็สร้างเหมือนกันนะหา ไปสร้างนะครับ
เนี่ยเป็นเป็นฟอร์มเล่นจิ๋วๆได้เยอะครับ อันนี้ก็เล่นได้
เอา เล่นได้แล้วอันนี้ใบใหญ่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ใบเล็กแล้วแต่จะสั่งนะถ้าใครสั่งใบเล็ก ก็สั่งเป็นพิเศษแล้วกันนะคุณมดนะ
เนี่ยใบเล็กจี๊ดเดียวก็เนี่ยอาจารย์เล็กละเอียดเลยอันเนี้ย
อ๋อมีมีใบเล็กอีกใครสนใจ
ผมอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดการกลายพันธุ์เลยไม่รู้มันมันละเอียดที่สุดในบ้านแล้วตอนเนี้ย
โอ้นี่นะ
มันละเอียดกว่าใครเขาเพื่อนเลยอาจารย์ยิบจริง
ยิบเลยนะครับ นะแต่ว่าลำต้นเขาก็โตอยู่นะครับ
ๆครับ
ลำต้นก็โตอยู่คุณมด แต่ใบละเอียดยิบเลยครับ
ละเอียดมากๆต้นเนี้ยครับผมแปลกใจว่าผมว่าเขาน่าจะเกิดจากการกลายพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ
โอ้โห เออนี่นะ
จะว่าไม้จะว่าไม้ไม่สมบูรณ์ใบละเอียดแต่ก็ไม่ใช่ใบเขียวปีเลย
ใบเขียวดีแล้วก็ลำต้นก็โต
ใช่ ใช่ครับ
นะลำต้นก็โตพอๆกับหนูตีดนั่นแหละ
ครับ แต่ใบเขาละเอียด
แต่อันนี้หมูหนูติดติดนะครับติดเข้าไปอีก เอาเล็กกว่าเก่าอีกนะ
ใช่เล็ก
เล็กกว่าหนูตีดอีก
เล็กเล็กที่สุดในบ้านแล้วครับตอนเนี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล็กสุด
ขนาดอยู่ในหลุมยังเล็กขนาดนี้แล้วถ้าสร้างจบอ่ะเป็นบอนไซอ่ะ
จะเล็กขนาดเป็นฝอยเลย
ใช่ผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้
อ่าอ่าอ่าทีนี้กระแสใหม่มาอีกแล้วใครจะเอาละเอียดอย่างเงี้ย
ยัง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 ไม่มีครับมีต้นเดียว
ยังมีกิ่งตอนนะ
มาจะเกิดการกลายพันธุ์เหมือนบ้านลุงจรัญนะครับบ้านลุงจรัญที่เราไปดูอาจารย์ที่ใบละเอียดละเอียดอ่ะ
อ่า เออนะ
เหมือนกันเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
มันเล็กมากเลยดูเลย
รอรอกิ่งพันธุ์ก่อนรอมีหลายต้นก่อน
เนี่ยมันเล็กเล็ก
แล้วแล้วก็มีเขียวเหลืองติดด่างเหมือนกัน
มากๆอ่ะ ใช่ใช่ครับ
นะครับ นะนะอ้าวโอเคนะต้นนั้นอะไรครับนะคุณว
อันนี้ใบใหญ่เหมือนกันแล้วครับ
ใบใหญ่ใบใหญ่เอาเลี้ยงใบใหญ่ไปก่อน
<laughs> ผม ผมผมชอบใบใหญ่
เออผมก็ชอบใบใหญ่นะครับใบเล็กอย่างงี้มันสวยอยู่แต่เอาเอาไปก่อน
ก็มีทุกอย่างครับเล็กกลางใหญ่มีหมด
อ่า เออเล็กกลางใหญ่มีหมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นในส่วนของวันนี้ก็พาดูอีกมุมหนึ่ง นะเผื่อท่านสนใจที่จะนำไปสร้างต่อ ก็ว่ากันมานะครับ ติดต่อคุณมดแล้วกันนะ
ครับผม
นะคุณมดแล้วกันนะทักทายมานะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับคุณมดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ